สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่กกมกล้องเกมมิ่งนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปสั้นๆ สอนวิธี Copy Item นะฮะ เพื่อเอาไปขายหรือเอาไปใช้ ก็เรียกได้ว่าเป็นวิธีปั๊มเงินอีกวิธีหนึ่งก็ได้ วิธีนี้ Copy ได้แทบจะทุกอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นปืน ไอเทมสำหรับขาย หรือแม้กระทั่ง mod นะฮะ ยังใช้ได้กับ patch 1.06 นะฮะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆมาที่ตู้ฝากของฮะ หรือตู้ ATM นี่แหละ เสร็จแล้วเพื่อนๆอยาก Copy ไอเทมตัวไหนเนี่ยให้วางเข้าไปในร้านเลยนะฮะ แล้วก็ให้วางไอเทมอื่นๆเข้าไปด้วยสัก 3-4 ชิ้น จากตัวอย่างผมจะทำการ Copy ไอเทมสัก 3 อย่างนะฮะ ปืน 1 กระบอก แล้วก็ mod ปืนกับ mod นี้ผมมีแค่ชิ้นเดียวนะฮะ แล้วก็ ภาพวาดแล้วกัน ภาพวาดไม่เอาดีกว่า ภาพวาดมีเยอะแล้ว เอา Epic Component ดีกว่า ผมจะวางเข้าไป 1 ชิ้นนะฮะ อย่างละ 1 ชิ้น เอาล่ะ ของทั้ง 3 อย่างนี้คือสิ่งที่ผมจะใช้สาธิตการ Copy นะฮะ ซึ่งผมจะ Copy ทั้งหมดทั้ง 3 อย่างเลย เสร็จแล้วให้เพื่อนๆออกมาหน้าตู้ฮะ เอาล่ะ เมื่อออกมาหน้าตู้แล้วให้เพื่อนๆกดปุ่ม ESC บวกปุ่ม R พร้อมกัน สำหรับ PC นะฮะ ถ้าเป็น PlayStation ก็กดปุ่ม Option บวกปุ่มสามเหลี่ยมนะฮะ ถ้าเรากดติดเนี่ย มันจะเข้ามาหน้าซื้อขายทันทีนะฮะ แบบนี้นะฮะ นี่คือติด แต่ถ้าเรากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งช้าไป มันจะไม่ติด มันจะเข้ามาหน้าเมนูแทนแบบนี้นะฮะ ถ้ากดพลาดเนี่ย ให้กลับไปซื้อของที่ขายเมื่อกี้ใหม่คืนนะฮะ เสร็จแล้วให้ออกมาหน้าตู้ แล้วก็กลับไปวางขายใหม่ ทำแบบนี้จนกว่าจะกดอย่างถูกต้องนะฮะ มันถึงจะติด เสร็จแล้วออกมาหน้าตู้ กดปุ่ม ESC บวกปุ่ม R ให้ถูกต้อง มันก็จะเข้ามาหน้าซื้อขายทันที ไม่เข้าหน้าเมนู เมื่อกดอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย ทีนี้เราจะ Copy ไอเทมอะไรเราก็กดที่ไอเทมตัวนั้นเลยฮะ กดคลิกซ้าย 1 ครั้งต่อ 1 ชิ้น อย่าง mod ตัวนี้ผมต้องการ 10 ชิ้น ผมก็กด 10 ครั้ง ง่ายๆแบบนี้ ข้อสังเกตคือถ้าเรากดติดเนี่ย เวลาเราคลิกซ้ายที่ไอเทมที่เราต้องการ Copy เนี่ย มันจะไม่เด้งกลับมาที่ตัวนะฮะ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมกด Copy mod นะฮะ นี่นะฮะ ลองดู มันจะไม่เด้งกลับมาที่ตัวนะฮะ จะเอากี่ชิ้นก็กดได้เลย 1 คลิกต่อ 1 ชิ้น พอได้จำนวนที่พอใจแล้วก็ออกไปหน้าตู้นะฮะ แล้วก็กลับไปดูที่กระเป๋า ดูซิว่าได้มาเท่าไหร่ นี่นะฮะ mod ที่ Copy มาทั้งหมด 10 ชิ้นได้มาแล้ว แล้วก็ปืน 2 กระบอกที่เมื่อกี้ผม Copy มานี่นะฮะ ได้มาแล้ว 2 กระบอก แล้วก็ Epic Component ของเดิมมีอยู่ 40 ชิ้น ตอนนี้ได้มา 50 ชิ้นแล้ว ตามที่ต้องการ เอาละสรุป 1 เพื่อนๆจะ Copy ไอเทมตัวไหนเนี่ย ก็ให้วางไอเทมตัวนั้นในตู้ โดยให้วางไอเทมอื่นๆไปด้วยนะฮะ สัก 3-4 ชิ้น 2 เสร็จแล้วออกมาหน้าตู้ แล้วก็กดปุ่ม ESC บวกปุ่ม R พร้อมกัน ถ้ากดอย่างถูกต้อง มันจะเข้ามาหน้าซื้อขายทันที ถ้ากดไม่ถูกมันจะเข้าหน้าเมนู ต้องกดให้ถูกต้อง ถ้าไม่ถูก ให้ซื้อของที่ขายคืนมาก่อน แล้วออกมาหน้าตู้ แล้วก็เข้าไปขายอีกครั้ง แล้วก็ออกมาหน้าตู้ แล้วก็พยายามกดให้ถูกต้องอีกครั้ง 3. ถ้ากดอย่างถูกต้องจะ Copy ไอเทมตัวไหน ก็ให้ไปคลิกที่ไอเทมตัวนั้น ที่เราขายได้เลย ตามจำนวนที่เราต้องการจนกว่าจะพอใจ ง่ายๆแค่นี้นะฮะ เอาละหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชม.